นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีสิบเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก่อนโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมสนองคุณโยมบรรพต พรสุทธิรัตน์และครอบครัวนะร่วมสร้างมหาเจดีย์ มหากรรมฐานมา หนึ่งพัน บาทนะยี่สิบห้ากองทุน แล้วก็โมทนากับ คุณโยมรวมพรโรจนธรรมและคณะ นะที่ได้ ถวายจตุปัจจัย ซื้อไมโครโฟนใหม่นะ ซึ่ง ไมโครโฟนที่ใช้เนี่ย ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยญาติโยมของการออกอากาศเนี่ย ก็ใช้ ของชัวมา ตอนหลังมาใหม่ก็ นะไม่มีเวลาไปซื้อนะ ไมโครโฟนก็ ใช้ไมค์อื่นก็คือไม้ลอยบ้างอะไรบ้างเสียงมันก็แตก นะพอดีโยมบุญพรรจนธรรมได้ถวายจตุปัจจัยมาก็เลย ลูกศิษย์ไปแถว คลองถมนะก็เลย ให้ไปซื้อไม้มาให้ใหม่เนี่ยนะไมโครโฟน ซึ่งไมโครโฟน นะก็ช่วยให้ เสียง ชัดเจนยิ่งขึ้น นะ เสียงที่เคย แตกนะที่เคย ไม่ชัดนะจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก่อนโมทนา นะสำหรับคุณโยมรุณพรรจนธรรมและคณะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง เทศกาลเข้าพรรษาญาติโยม พอเข้าพรรษามา เราก็ได้ข่าวคราว เรื่อง น้ำฝน เรื่องน้ำท่วม นะซึ่ง จากที่ผ่านมานั้นแล้ง แล้งขนาดที่ว่า ต้นข้าวเหี่ยวเฉาหมดเลย นะเมื่อวานนี้ โยมที่มาจาก บุรีรัมย์นะ มากับ พระ พระครูวิบูลย์ธรรมาภิพรนะเจ้าคณะตำบล บ้านยาง นะวัดโพธิ์ทองบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ มารับเทียนไปเนี่ย ซึ่งก็มีธูปมีเทียน นะ ซึ่งก็ถามเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ สำหรับ เกี่ยวกับ นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเกี่ยวกับ นาข้าว แล้งไหมก็แล้ง ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยขนาด นาข้าวเนี่ย ไม่ได้ดำกันหรอกนะอาศัยหว่านเอา มัน เหี่ยวแห้งไปหมดเลย นะมันเหี่ยวมันแห้ง ดินแตกหมด ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ ต้นข้าวตายหมดเลยเหี่ยว นี่ฝนตกมาก็ช่วยให้ชุ่มฉ่ำขึ้นมา แต่ฝนตกมาก็ข่าวคราวพร้อมกับข่าวน้ำท่วมเข้ามา ตามมา ซึ่ง ทุกอย่างญาติ ธรรมชาตินี่นะ ความพอดี ช่วงนี้มันไม่ค่อยจะมีนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมี ฉะนั้นคือมันเหมือนกับ เหมือนกับมันไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่จริงแล้วก็คือ ธรรมชาติ ที่ให้ผล ซึ่งการที่ธรรมชาติให้ผลมาเนี่ย มันก็เพราะ คนนั่นแหละ ที่เป็นมนุษย์ เพราะโลกนี้ เขาเรียกว่าโลกมนุษย์ นะโลกที่เราเป็นอยู่เนี่ยโลกมนุษย์ ฉะนั้น มนุษย์ทำอะไร ก็ย่อมมีผล นะญาติโยมมนุษย์ทำอะไรก็ต้องมีผล มนุษย์ทำดี ผลที่ดีก็เกิดขึ้น มนุษย์ทำไม่ดี ผลที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นเพราะว่า โลกนี้แสดง ความปรากฏของโลกมนุษย์นั่นเอง เราต้องยอมรับ เราเกิดมาเพื่อรับผล แล้วเราก็ต้อง ยินดี ในการที่จะแก้ไขให้ดีขึ้น อย่าง อาตมาภาพเองก็เหมือนกัน เกิดมาก็ เพื่อที่จะมา รับผลมาชดใช้ เพราะว่า เกิดมานะ อยู่ดินแดน บุรีรัมย์ แต่ต้องมาอยู่กรุงเทพ ต้องมาสร้างพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ สร้าง มหา เจดีย์อภัยทานมหาเจดีย์ สุวรรณชาดกมหาธรรมเจดีย์ภูสุวรรณ แล้วก็สร้าง นะดินแดนที่เรียกพุทธภูมิแล้วก็ดินแดนที่เรียกว่า พระศรีอริยเมตไตร คือ ก็ยินดีนะเพราะตกมา รับ ภาระหน้าที่ตรงนี้ ก็นับว่ายังดี ที่ยังได้ รู้เรื่องราวพุทธเจ้า ยังได้กราบไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ แล้ว ทุกคนที่ตกมาด้วยกัน มารับหน้าที่เดียวกันก็คือมาช่วยกันสร้างช่วยกันทำ ก็อย่าบ่นเลย ว่า ทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วไม่เห็นได้อะไรเลย ทำตั้งมากตั้งมาย ไม่เห็นได้อะไรเลย อย่าบ่นอย่างนั้น เพราะนี่สิ่งที่เราตกมาอยู่ตรงนี้ ก็สุดยอด ดีแล้วนะญาติโยม ในยุคสมัยนี้นี่เราได้ตกมาอยู่ในสถานะนี้ ได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ได้กราบได้ไหว้ได้บูชา เราควรจะ เร่ง ทำความเพียรยิ่งขึ้นเพื่อให้ ฐานะที่เรา ได้พบพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ได้สร้าง มหาเจดีย์อภัยทานมหาเจดีย์สุวรรณชาดก มหาธรรมเจดีย์ภูสุวรรณ แล้วต่อไปก็จะเป็น พระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระปิยมหาราช และพระพุทธเจ้าปางป่าเลไล แล้วก็มหาเจดีย์ มหากรรมฐาน คือเราตกอยู่ตรงนี้ ไม่ไปตกอยู่ในที่ที่มันร้อนกว่านี้ นี่คือที่เย็นแล้วนะญาติโยมที่ว่าดีที่สุดแล้ว สำหรับภาวะ ของโลกมนุษย์เนี่ยนะ ภาวะที่เราตกอยู่ในประเทศไทย ในสยามประเทศ ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่ง ทรงทศพิธราชธรรมเนี่ย ญาติโยม เราตกอยู่ตรงนี้ ดีที่สุดแล้ว งดงามที่สุดแล้ว ได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้ไหว้ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ได้เห็นพญาสินทราหูซึ่ง เป็นสีทอง เห็นกวนอิมวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นทั้งหญิงทั้งชาย เห็นพระบัวเข็มรู้จักพระบัวเข็มรู้จักพระอุปคุต รู้จักท่านท้าววิรามนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม รู้จักท้าวเวสสวรรณ รู้จัก สุริยเทพ รู้จักท้าวสักกะซึ่งเป็นพระอินทร์ รู้จักปู่เจ้าเขาเขียว รู้จักฤาษีสี่ทิศ รู้จักพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าหกลองเจ้าเจตคุปพยายมราชท้าวเวสสุวรรณ บุญของเราขนาดไหนแล้ว ที่ได้รู้จัก ท่านเหล่านี้ แล้วทำไมเราไม่เอา เรื่องราวของพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ เรื่องราวของเทวดาแต่ละท่านที่ ท่านเป็นเทวดา เอามาเป็น นุสติแล้ว ท่านทำไมท่านจึงได้เป็น เทวดา ทำไมท่านจึงได้มาทำหน้าที่อย่างนี้อย่างพระ สุริยเทพนี่ที่จริงท่านเป็นพระโสดาบันแล้ว นะ พระจันทร์เหมือนกันเป็นพระโสดาบันแล้วสมัยอยู่ในมหาสมัย พระอุปคุตเถระนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ พระบัวเข็มโพธิสัตว์นั่นนะญาติแต่ละท่านนะ ท่านท้าวหิรัมพนาศูนย์ท่านอยู่ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ ตอนนี้ท่านได้ตำแหน่งใหม่เป็นพระพิทักษ์ธรรม ท่านมาอยู่ที่นี่ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดีที่สุดแล้วนะ เพราะนี่คือ โลกมนุษย์ในช่วงที่ เป็นกลียุค เห็นไหมนะญาติโยม ไม่น้ำท่วมก็แล้ง ไม่แล้งก็พายุแผ่นดินไหวโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดนะ ฉะนั้นขอให้ ใช้ชีวิตอย่าประมาทญาติโยม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าประมาท ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทมันสวดมนต์ยิ่ง มีเวลามากเท่าไหร่ก็ยิ่ง สวดมนต์รักษาศีลทำทานมากขึ้นมากขึ้นนะอย่าประมาทกันเลยอ่ะญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐาน พร้อมทั้งพระสุภมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้าง บายสีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมดอกบัวตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทาน ตั้งเป็นกรมธรรมบุญให้ญาติโยมได้ ค้ำประกันให้ได้อยู่สร้างทุกๆอย่างให้สำเร็จ เพราะจะเป็นหลัก เป็นเครื่องยึดของเรา ในภพต่อๆไป ร่วมทำบุญในการ แต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง แต่งที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปสี่ปางตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาท ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสำเภาแก้วเรือสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ ของชาวไทยหรือของสยามเราเนี่ย นะพร้อมบรรพร้อม พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ ไปไหว้พระจุฬามณีไหว้พระศรีอริยเมตไตร และดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายนะที่ปรารถนาจะไปไหว้ พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตรตั้งเอาไว้ หนึ่งล้านกองทุนกองทุนละสองบาท ร่วมทำบุญในการ สร้าง ดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้างมหาเจดีย์มหากรรมฐานเริ่มที่สี่สิบบาท ตั้งไว้แสนกองทุนกองทุนละสี่สิบบาทแล้วก็ ร่วมทำบุญในการสร้างซุ้มให้กับท่านท้าว หิรัญพนาศูนย์หรือพระพิทักษ์ธรรม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ หนึ่ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หกสาม หกสามเจ็ดสี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่งเก้าสี่ ศูนย์หกสาม หกสามเจ็ดสี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธณเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป หรือญาติโยมประสงค์จะร่วมทำบุญสร้างกุฏิหลังใหม่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนตศิลป์เจ้าวาดวัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมนะ กองทุนหลัก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกองทุนรอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม นะ ก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้ญาติโยมวัดเลียบราษฎร์บำรุงเนี่ยนะอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ไหมในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร